สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องนาถ เมืองนนท์นะคะ วันนี้นะคะนาถก็ได้มีโอกาสเข้าครัวอีกแล้วนะคะ วันนี้นาถก็อยากจะทานนะคะ ผัดเผ็ดถั่วนะคะ ใส่หมูสามชั้นนะคะ เดี๋ยวมาชมกับนาถกันนะคะว่าผัดเผ็ดถั่วฝักยาวนะคะ ใส่หมูสามชั้นนะคะ เราจะทำกันอย่างไรนะคะ แล้วก็วันนี้นะคะนาถก็จะนี่นะคะทอดกุนเชียงนะคะ เพราะว่าเหลือกุนเชียงอยู่1ชิ้นนะคะ เราก็จะกินผัดเผ็ดถั่วกับกุนเชียงทอดนะคะ ซึ่งกุนเชียงทอดอันนี้นะคะ เพื่อนๆสามารถสั่งซื้อได้นะคะ จากบ้านน้องทาด้านะคะ อร่อยมากๆนะคะ ก็ตอนนี้นะคะนาก็ล้างนะคะ หมูสามชั้นไปแล้วเนาะ แล้วก็จะมีถั่วนะคะ เดี๋ยวเรามาหั่นกันเนาะ แล้วก็เตรียมไปผัดกันเลยค่ะ เราก็จะหั่นถั่วก่อนนะคะเพื่อนๆ ถ้าเพื่อนๆอยากให้สีของถั่วฝักยาวเนาะ ไม่สีสดสีสวยนะคะ ก็เอาไปลวกก่อนก็ได้นะคะ แต่ของนาถก็จะไม่ลวกเนาะ นาถก็จะแบบผัดไปเลยนะคะ อันนี้ก็เสร็จแล้วนะคะ ถั่วฝักยาว ทีนี้เราก็มาหั่นหมูกันค่ะ นาถก็จะชอบมันๆนะคะ นี่เนาะ นาถก็จะหั่น ชิ้นบางๆก็จะสุกไวหน่อยเนาะ ว่ายุงกัดขา ยุงกัด พอแล้วเนาะแค่นี้นะคะ ไม่ทำ เก็บใส่กล่อง เดี๋ยวน่าล้างมือแป๊บนึงนะคะ ตอนนี้เราก็นี่นะคะ หั่นหมูเสร็จแล้วเนาะ แล้วก็หั่นถั่วเสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวเราก็จะเอาไปผัดกันเลยค่ะ มาดูขั้นตอนการผัดนะคะ วันนี้เราจะผัดถั่วนะคะ แต่ว่านาฏก็จะ เขาเรียกว่าทำทอดกุนเชียงแก้มด้วยนะคะ นี่นาก็จะเอากุนเชียงไปต้มก่อนนะคะ เพื่อนๆ เพราะว่าถ้าเราไม่ต้มแล้วกุนเชียงเขาก็จะไหม้ไวนะคะ ตอนนี้ก็รอกุนเชียงนะคะ แป๊บหนึ่งเนาะ ตอนนี้เวลากี่โมงแล้วคะ น่าจะไม่ได้ กินข้าวเที่ยงเลยนะคะ วันนี้ก็เขาเรียกว่าตอบคอมเมนต์นะคะ ตอบแบบว่าสนั่นหวั่นไหวเลยเนาะ ตอนนี้เราก็ทอดกุนเชียงก่อนนะคะ น่าจะต้มให้เขาแบบว่า สุกสักนิดนึงเนาะ เราก็จะไปทอด ลวกสักนิดนึงนะคะ โอเค น่าจะพอแล้ว โอเค เดี๋ยวเรามาทอดกันนะคะ น่าชอบ แบบกรอบๆนะคะ เดี๋ยวนี้ให้น้ำมันหมด ให้น้ำมันแห้งสักนิดนึงเนาะ ถ้าเราเอาไป น้ำมันมาใส่เลยเดี๋ยว กระจายนะคะ โอเคก็ใส่น้ำมันนิดนึง แล้วเราก็จะทอดกุนเชียงไปนะคะ กุนเชียงจากบ้านน้องทาดานะคะ ถ้าเพื่อนๆสนใจก็สั่งซื้อได้นะคะ จากบ้านน้องทาดา อร่อยมาก ไว้ แรงไปนะคะ ไฟแรงกระเด็น ก็แล้วแต่นะคะ ใครจะชอบกรอบไม่กรอบเนาะ ตอนนี้หน้าก็จะพอแล้วนะคะ เดี๋ยวมันจะไหม้ไปเนาะ หน้าปิดไฟแล้วเนาะ พอแล้วนะคะ ไหว ก็ตักใส่จานนะคะ กุนเชียง ก็ถ้าเพื่อนๆแบบว่ากลัวอมน้ำมันก็ เอากระดาษซับมันนะคะ ลองก่อนก็ได้เนาะ นี่นะคะ เราก็ได้กุนเชียงแล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาผัดผักกันนะคะ เดี๋ยวนาขออนุญาต เก็บน้ำมันก่อนนะคะ ตอนนี้เราก็จะมาผัดถั่วกันนะคะ หลังจากเมื่อกี้เราทอดกุนเชียงไปแล้วเนาะ ก็จะใส่น้ำมันนิดนึงนะคะ เราจะใส่กะปิลงไปนะคะ แล้วก็จะใส่พริกแกงนะคะ นี่เนาะ เรามีพริกแกงสำเร็จรูปนะคะ ใส่ลงไป ชอบเผ็ดมากเผ็ดน้อยก็ใส่ลงไปเลยเนาะ แล้วเราก็ใส่หมูลงไปเลยนะคะ ว้าย กระเด็นเลย ผัดหมูให้แบบพอสุกเนาะ น่าจะใส่น้ำนิดนึงนะคะ หมูเราก็จะได้นุ่มๆลงขึ้นหน่อยนึง ก็จะใส่ถั่วลงไปนะคะ ผัดกันง่ายๆเนาะ แล้วนาก็จะใส่น้ำปลานะคะ ทีนี้เรามาปรุงรสกันไว้น้ำปลาจะหมดแล้ว ใส่น้ำปลา แล้วก็ใส่น้ำตาลนิดหน่อย นี่นะคะ เอาสักแป๊บหนึ่งเนาะให้หมูสุกนะคะ ตอนนี้เนาะเราก็ ผัดมาได้พักหนึ่งแล้วนะคะ เดี๋ยวน่าจะเอาใบมะกรูดเนาะใส่ลงไปนะคะ ยีใส่ลงไปเลย พอแล้วนะคะ ปิดเตา ใส่จานนะคะ นี่นะคะ ตอนนี้เราก็ได้แล้วผัดผัก เรียบร้อยนะคะ ผัดอะไรนะ ผัด ถั่วฝักยาวใส่หมูสามชั้นนะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ เป็นไงบ้างคะ เพื่อนๆก็ได้เห็นนะคะ นาดผัดเนาะถั่วฝักยาวไปแล้วนะคะ ถั่วฝักยาวผัดเผ็ดถั่วฝักยาวใส่หมูสามชั้นเนาะแล้วก็ทอดกุนเชียงนะคะ วันนี้ก็เป็นเมนูง่ายๆนะคะ ที่ทำ ใช้เวลาน้อยนะคะ แล้วก็อร่อยด้วยเนาะก็นี่นะคะก็จะเป็นหน้าตานะคะ ผัดถั่วฝักยาวใส่หมูสามชั้นนะคะ อร่อยมากๆเลยนะคะ ทานคู่กับไข่ดาวกรอบๆนะคะ สุดยอดมากๆเลย แล้วนี่ก็เป็นกุนเชียงนะคะ จากบ้านน้องทาดา วันนี้นะคะ แค่นี้ของเราก็พอแล้วนะคะ เมนูง่ายๆ ก็ฝากเพื่อนๆนะคะ กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับนาดด้วยเนาะเพื่อเป็นกำลังใจในการทำงานครั้งต่อไปค่ะ วันนี้นะคะนาก็ต้องขอตัวลาเพื่อนๆไปก่อนนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย